สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาจุกู้แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองครับผมนะวันนี้ เราจะมาเล่นโหมด สี่ วี สี่ กันแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็เข้าเกมเลยเลย อืม อืมเราเจอใครบ้างเนี่ยอืม อืมมี
I trained myself for this on Bermuda.
เอาเสียงลงแป๊บหนึ่ง ไปกัน คนหายไปไหนวะตรงนี้ เฮ้ย มันนี่มันนี่ลิงน้อย แม่งอย่าบอกว่าไปนุ่งหมดแล้วอะ โอ้ไปนุ่งหมดแล้วด้วย เอ้า เฮ้ย
First blood.
เกินไปเปล่า เกินไปเปล่าฮะ เฮ้ยเกินไปเปล่า
Time to get some pizza and regroup.
อุ้ยแหลกๆนั่นล่ะ frame rate เท่าไหร่อยากให้เกม Free Fire แม่งอัปเดตโชว์ frame rate ได้ว่ะจะได้รู้ว่า frame rate เท่าไหร่ จริงป่ะทุกคนจริงเนาะอืม อะไรเป็นไง skin เอ็ม โฟร์ กากๆที่แจกฟรี ไม่เป็นไง skin ปืนใหม่ สปิน skin ปืนเก่า ที่กากที่สุดในเกม Garena Free Fire หรือเปล่าไม่รู้ ผมสู้ไม่ไหวหรอกเพราะแม่ง คือมี เอ็ม พี ไฟว์ ไงได้ยินเสียง เอ็ม พี ไฟว์ ป่ะทุกคนเออทุกคนได้ยินเสียงอยู่
First blood.
โอ้แล้วเหลือผมคนเดียวอ่ะปิดลำโพงดีกว่า กากจังวะไอ้พวกนี้ คือแล้วจะไปทางไหนเนี่ย คือไม่ต้องมีใครเปิดไมค์แค่นั้นแหละ
Double kill. Triple kill.
เอ้า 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 ทำไมทีม นี้ขาดวะทุกคน
Time to get some pizza and regroup.
มา เอ็ม แปด ที่รักมานี่ เอ็ม แปด ลูกพ่อมา คือปืนไหนที่ทุกคนชอบเล่นมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนแล้ว เพื่อเพื่ออะไร โอ้ต่อยทีเดียวมอเตอร์ไซค์พังเลยเหรอวะ เดี๋ยวดูซิ ไหนวะ เอ้า
First blood.
Thanks.
Double kill.
เหลือตัวเดียวแล้วทุกคน ตัวนั้นมันอยู่นู่น บุกมันเลยแล้วกัน
Triple kill.
ตึงจัดจ้า คือผมแบก แบกตลอดเลย
Time to get some pizza and regroup.
พี่เสด็จครับไป บุกอย่างเดียวเลยไม่สนแล้ว ใครจะไปตายแล้วดีอะไรไม่สนอะ โดน
First blood.
Double kill.
ผมไม่สนับสนุนการซ้ำศพนะทุกคน คือ ทีมผมมันซ้ำศพแต่ผมไม่ได้ซ้ำนะ ทุกคนเป็นพยานได้ คือเมื่อผมไม่สนับสนุนการซ้ำศพนะ เนี่ยจำชื่อไว้ทุกคนไอตัวอะไรวะไอ O O P O O S E เนี่ย จำไว้นะทุกคนผมไม่สนับสนุนการซ้ำศพนะ ถึงแม้ผมจะเคยทำคลิปซ้ำศพมาเยอะก็ตามเถอะ อันนี้ผมทำเพื่อคอนเทนต์นะทุกคนนะ โอเคแล้วเราก็จะไปกันต่อกับเกมที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ ไปเราต่อกับเกม อ๋อจะสุดท้ายแล้วเหรอ รอรอ รอมารอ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  เดี๋ยวรอรอกันดีกว่าทุกคนไปกัน เอ้าทำไมมันชอบหยุดอ่ะมันบั๊ก โทรศัพท์กากจัด เอ็มแปดลูกพ่อมานี่จัดการหน่อย มันเข้าไปในบ้านสวย โอ้ยเพื่อนไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวซ้ำให้
First blood.
เชี่ยม้วนโคโน่เหรอม้วนโคโน่ ม้วนม้วนโคโน่เหรอม้วนโคโน่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวยเพื่อน ไป โอ้ อ่ะซ้ำศพอีกแล้วเพื่อน ขยันจริงๆซ้ำศพเนี่ย
Look at me go. I'm not the old me no more.
แค้น ทีมนี้หรือเปล่าฮะ มันซ้ำศพเราเหรอตอนไหนวะไม่เห็นมันซ้ำศพ
Need equipment.
มันกดท่าเต้น แต่เอายังไงผมก็ไม่สนับสนุนการซ้ำศพนะอืม จะไว้เบอร์สี่เราไม่สนับสนุนการซ้ำศพ เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน รู้ไหมรู้จักไหมรู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยอ่ะ มึงเคยจัดกีฬาสีเนี่ยเออเออพูดถึงเรื่องกีฬาสีแล้วเป็นไงกันบ้างครับผมโรงเรียนไหนจัดกีฬาสีแล้วบ้าง คือคือแบบว่าเพิ่งจะถามเนี่ยนะคือจัดนานมากแล้วเพิ่งจะถามเป็นไงล่ะผมคนดีไง
First blood.
อยู่ไหนล่ะ
Double kill.
จบเกมนะทุกคน คือตานี้ผมแบก อืม ใช่ แบกมากๆ มาเนี่ยเป็นไงโคตรเท่ช่วยว่าโคตรเท่เล่นคนเดียวโคตรเท่เล่นคนเดียวก็ตึงกันนะเนี่ย ไม่ต้องชมฮะไม่ต้องชมฮะไม่ต้องชมไม่ต้องชม ต่อเนื่องสี่ครั้งบุยา ไม่ต้องชมไม่ต้องชม เอ เอ็ม แปด เลย
That helped me work up my appetite.
บอกเลยบอกเลย
Mukbang time!
จะเอาไว้เบอร์สี่อ่ะซ้ำศพคนอื่น ขอเออถึงแม้จะอยู่เออทีมเดียวกันนะก็ทำตัวไม่เหมาะสม สุภาพหน่อยเออ สุภาพสุภาพหน่อยนะกับทีมเราและทีมคนอื่นนะและอย่าไปทำกับคนอื่นนะเข้าใจไหมเบอร์สี่ น่าเบื่อว่ะไอ้พวกซ้ำศพ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม